ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ ซึ่งในสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดตัวกันอย่างน้อย 1-2 รุ่น และในงาน Motor Expo 2021 ก็จะมีเปิดตัวอีกอย่างน้อย 2 รุ่น จะเป็นรุ่นอะไรยังไม่ทราบได้ในขณะนี้ แต่ว่า มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง FORZA 750 ที่ผมเคยรายงานข่าวว่าอาจจะมีการเปิดตัวที่งาน Motor Expo 2021 นี้ เรื่องราวเป็นอย่างไรบ้าง ราคาประมาณการเท่าไหร่ หลังจากที่ Honda ได้เปิดตัว FORZA 750 ในยุโรป ตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2563 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 1 ปี การเปิดตัวของ FORZA 750 ควรจะเกิดขึ้นที่งาน Motor Expo 2021 แต่จากกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า FORZA 750 จะไม่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้แต่อย่างใด ด้วยเหตุที่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของการผลิตชิปในต่างประเทศ ซึ่งส่งผลกระทบไปยังทั่วโลก ทั้งวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เครื่องไฟฟ้า และอื่นๆ ดังนั้นแผนการเปิดตัวของ FORZA 750 ที่ควรจะเกิดขึ้น ก็จะไม่เกิดขึ้นครับ ดังนั้นใครหลายคนที่เฝ้ารอการอัปเกรดจากตัวเองที่เคยใช้ FORZA 350 จะขยับขึ้นเป็น FORZA 750 ก็ต้องรอกันต่อไปในปีหน้าครับ รอให้โรงงานผลิตชิปทำได้อย่างสมบูรณ์เต็มที่ 100% แล้ว รวมถึงปัญหาอื่นๆที่ยังต้องมีการแก้ไขต่อไป ถ้าทุกอย่างลุล่วงไปแล้ว การเปิดตัว FORZA 750 จะเกิดขึ้นในปีหน้าครับ ในขณะที่ X-ADV 750 ที่มีการเปิดตัวในเมืองไทยไปก่อนหน้า มียอดจับจองเกินความคาดหมาย จนถึงขณะนี้การส่งมอบรถนั้นยังทำได้ไม่เต็ม 100% เพราะว่าการผลิตที่ญี่ปุ่นนั้นมีปัญหาเรื่องชิปเหมือนกัน เมื่อผลิตได้น้อย ทางฝั่งยุโรปซึ่งมีความต้องการที่มากกว่าเรา ก็แย่งตัวเลขไป ส่งผลให้คนไทยต้องรอการผลิตที่มากขึ้นกว่านี้ จึงจะได้รถมาขับขี่กัน เรื่องราวของ FORZA 750 จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ